สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเหน่ง โอ เอ็น Story จะพาทุกคนไปทำยำคอหมูทอดน้ำปลาร้าแซ่บๆกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แซ่บจี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ ไปรับชมขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมก็มีดังนี้เลยค่ะ หนึ่งนะคะ คอหมูนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาหรือว่าตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับส่วนผสมของน้ำยำนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองจุดห้า ช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้านะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวนะคะ ใช้สองลูกนะคะ อีกหนึ่งลูกเอาไว้ตกแต่งค่ะ พริกแดงจินดานะคะ สองจุดห้า ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เม็ดค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ หนึ่งมัดนะคะ หรือ สิบ กรัม หอมแขก หนึ่งหัวค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการหมักคอหมูก่อนนะคะ ก็คือใส่คอหมูนะคะ ห้าร้อย กรัมนะคะ ต่อมาเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือค่ะ เกลือนะคะ ใช้ หนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ อีก หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานนิดหน่อยนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันก่อนที่เราจะใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ หนึ่งช้อนชา หรือว่าใส่ได้ตามชอบได้เลยค่ะ ต่อมาสำหรับแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ประมาณ สามช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ โอเค จากนั้นเหน่งก็จะคลุกเคล้าทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ก็คือคลุกเคล้าให้แป้งนะคะ เข้ากับตัวคอหมูเรานะคะ แล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปเล็กน้อยนะคะ สำหรับน้ำเย็นเนี่ยค่ะ แนะนำให้เติมนะคะ ก็คืออยากให้มันติดแบบนี้ เหมือนอ่าทำให้มันมีอ่าความชุ่มนะคะ ทั่วตัวคอหมูค่ะ หรือว่าให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ความแป้งเนี่ยก็จะมีความเหนียวพอดีนะคะ ต่อมาเราจะหมักหมูทิ้งไว้นะคะ ระหว่างที่รอหมักคอหมูนะคะ เราก็จะทำน้ำยำโดยการใส่น้ำตาลมะพร้าว สองจุดห้า ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สี่ช้อนโต๊ะลงไปเลย น้ำปลาร้านะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความนัวค่ะ จากนั้นนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ละลายคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครจะทำเป็นสูตรน้ำตาลเคี่ยวก็ได้นะคะ ก็คือผสมน้ำเล็กน้อย ทำให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลาย หรือใครจะนำมาคนแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เร็วดีนะคะ แล้วก็ง่ายด้วย อ่า แล้วก็จะได้น้ำยำเรียบร้อยแล้ว จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ สำหรับความเผ็ดใครจะชอบเผ็ดกว่านี้ก็สามารถเพิ่มพริกได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะคะ เหน่งจะใช้ประมาณสองลูกนะคะ แล้วก็มีอีกลูกนึงนะคะ เอาไว้สำหรับเผื่อใครที่ชอบเปรี้ยวกว่านี้สามารถบีบเพิ่มได้นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปเลยนะคะแล้วก็ใส่หอมแขกค่ะลงไปหนึ่งหัวค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็ได้น้ำยำแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ทำน้ำยำเสร็จแล้วเราจะไปทอดคอหมูกันค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ สำหรับน้ำมันพืชนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ ก็คือพยายามให้ท่วมนะคะ ตัวคอหมูนะคะ สำหรับในการทอดเราจะใช้ไฟปานกลางค่อนไปอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวคอหมูมันจะสุกไม่ทั่วถึงค่ะ เราก็จะทอดนะคะ ไปเรื่อยๆ พออีกด้านสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการพลิกอีกด้านขึ้นมานะคะ เหน่งนะคะ ก็จะทำการทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนคอหมูทอดของเรานะคะ มีสีเหลืองสวยนะคะ พอดีค่ะ ไม่ไหม้เกินไปนะคะ โอเค สีประมาณนี้นะคะ เหน่งก็พอใจแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ นำขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็พักให้หายร้อนด้วยค่ะ โอเคค่ะ เหน่งก็พักนะคะ ประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ หมูก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เหน่งจะทำการหั่นนะคะ คอหมูทอดนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ อือหือ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ากรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำคอหมูทอดนะคะ ลงไปจัดใส่จานนะคะ วางลงตรงน้ำยำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเพิ่มสีสันด้วยมะนาวนะคะ หนึ่งลูกนะคะสำหรับมะนาวเนี่ยใครที่ชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็สามารถบีบเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน่ารับประทานไหมคะ บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ ทานได้ทุกวันทำง่ายมากๆด้วยค่ะนะคะ เมนูนี้นะคะกำลังฮิตด้วยนะคะ สามารถทำตามเหน่งได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเหน่งต้องขอตัวไปรับประทานยำคอหมูทอดน้ำปลาร้าแซ่บๆก่อนนะคะ สำหรับคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ